สบายดีสบายดีจ้ะพี่น้องสวัสดีสุขสุขครับสวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้องครับเอาบอกพี่แล้วสวัสดีตอนบ่ายจ้ะพี่น้องจ้าหลังจากไปซื้อต้นไม้มาแล้วก็สิมาเบิ่งสร้างติดแอร์เฮือนกันอากาศร้อนอบอ้าวอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยต้องติดแอร์ครับบ่ติดแอร์ก็อยู่บ่ได้ร้อนโพดร้อนโพร้อนบ่ร้อนบักแตงแล้วก็สร้างเพิ่นก็ได้ย้ายสายไฟให้แล้วเรียบร้อยจ้ะตอนนี้ไฟก็เข้าบ้านแล้วเรียบร้อยพี่น้องคือพร้อมอยู่แต่ว่ารอมื้อซื่อๆรอมื้อเขามาอยู่หามื้อหาเว้นเขาอยู่ก่อนเพราะว่าเดือนหาอากาศมันร้อนแต่ก็อยากมาอยู่และล่ะจะได้นอนเย็นๆเย็นสบายแต่ตอนนี้แอร์เพิ่นกำลังสร้างเพิ่นกำลังติดแอร์อยู่ฮ้อนเด้เย็นตีบ่เอื้อยนี่เฒ่าสร้างเพิ่นมาติดกระดานไฟเรียบร้อยกระดานไฟมาอยู่สมุมอันนี้ก็กระดานไฟกระดานสายไฟใหญ่ที่ต่อมาจากไฟฟ้าแรงสูงไปแล้วเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็ติดกระดานไฟต้นไม้เตรียมมาปลูกนะคะต้นมะพร้าวต้องเอาต้นใหญ่ๆเราจะได้ปลูกใหญ่ไว้ต้นมะพร้าวอันนี้มะม่วงสามฤดูปลูกไปให้คุณพ่อคุณพ่อหมักมะม่วงสามฤดูเพิ่นปะต้นใหญ่เลยต้นละแสนกีบใส่จะเป็นหมากจะเป็นหมากแล้วพี่น้องฮ้อนเด้ฮ้อนให้แตกจะสัตว์ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าอีหลีเดี๋ยวไปติดแอร์นะติดแอร์แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องกำลังเริ่มติดแอร์โอ้ยสบายเลยเรือนอยู่กลางแจ้งก็ว่าเรามีต้นไม้มันเลยฮ้อนรอยต้นไม้ใหญ่ก่อนหนึ่งหมื่นสามพันบาทจ้าค่าติดแอร์ค่ะยี่ห้ออีว่าซั่นเป็นแนะนำยี่ห้อนี้จ้ะคนมาติดกันคนรู้จักกันแล้วล่ะพี่น้อง ฮ้อน สวัสดีเราก็ไปช้อปปิ้งได้ไมโครเวฟ ไมโครเวฟซัมซุง แล้วก็เตาปิ้ง โอโตะ ไปสู่วันนี้มาเมื่อนี้เบิดเงินอยู่ แปดพัน กว่าบาทพี่น้อง ตอนแรกนางถ่ายคลิปอยู่แต่ว่าติดลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นก็เจ้าเปิดเพลง แล้วก็ติดแอร์อีก หมื่นสามพัน ค่ะ เงินเกี่ยงกระเป๋าเบาๆค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สักมื้อสิเกี่ยงกระเป๋า มีแต่สิหามือขึ้นแล้วบัดนี้อยากขึ้นแล้ว อยากมาออกมานอนพี่แล้ว มานอนเฝ้าต้นไม้ ที่แรกว่าสิติดสองโตห้องนอนตัวหนึ่งแล้วก็ข้างนอกของโถงรับแขกในตัวหนึ่ง แต่ว่างบเราไม่พอนะคะ ส่วนต้นมะพร้าวเนี่ยก็ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็เป็นต้นใหญ่นะมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มะม่วงสามฤดูสองต้น ต้นละร้อยห้าสิบ ต้นละร้อย เกือบต้นละสองร้อย ส่วนนี้เป็นต้นไม้ที่นางมักที่สุดก็คือต้นดอกแก้ว ที่ปลูกไว้ทางเขาต้นใหญ่ๆ ข้างนอกกำลังติด อากาศก็ร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ย ร้อนโพดร้อนโพ บ่ร้อนกระดอกกระเดียแท้ คือว่าละเดือนห้าเนาะ ฝนก็บ่ตกนะ ปีนี้ฝนยังบ่ได้มาจักหาอยู่ ส่ำนี้ก็พออยู่ได้บ้านพี่น้องเอ้ย บ่ต้องหลังใหญ่ดอก เล็กๆกระทัดรัดแต่น่ารักน่าอยู่นะคะ ส่วนข้างหน้าก็ยามมีแล้วจั่งสิได้เกาะข้างก็ได้ พี่ก็บ่เกาะดอก ยามห่มแล้วก็นั่งเล่นแล้วก็พอ เฮ็ดหลังคาพอได้นั่งเล่นแล้วก็พอ ประหยัดงบประมาณ ไปซื้อสี ซื้อสีทาประตูสีขาว โอ้ย ค่ำแล้วจะได้ปลูกต้นไม้บ่คะสงสัยจะได้เป็นมื้ออื่นนะคะ เอาไว้อยู่ข้างในเฮือนมันสิตาย อยู่ข้างนอกก็แดดโพดแดดโพ เราจะสิขนออกไปข้างนอกวะ ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วงจ้า ฮ้อนเด้อพี่น้อง แล้วสิบอกปีศาให้เอากุญแจมาล็อกข้างนอกไว้ ตอนนี้เราก็ติดแอร์แล้ว เหลือแต่ผ้าม่าน คันบ่ใส่ผ้าม่านนี่ก็สิฮ้อนเนาะ หน้าผากยอดกระจกนี่แหละ พอแดด แดดมันถือกระจกแล้วมันฮ้อน สามกำลังติดแอร์อยู่จ้ะพี่น้อง ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ยี่ห้อนี้นะคะ หนึ่งพันสเต็กหนึ่งพันสอง บี ที ยู เปิดแป๊บเดียวก็เย็นแล้วจ้ะพี่น้อง
เย็นดี
อะไรสหะสวัสดีครับขอบใจหลายๆนับก่อน
เจ้าเจ้า
<laughs> ฝากค่าไฟไปแล้ว
สองหนึ่งสองสามหนึ่งหกเนาะ
แม่นเป็นบริษัทพันหกค่าไอ้หมอไฟติดไฟกัน อันนี้แอร์ก็ติดแล้วเรียบร้อยจ้ะ
อ่าโอเค
โอเคขอบใจหลายๆจ้ะ
ใจเจ้าเจ้าใจ เหนื่อยโทรหาไหม
ตัวต่อไปอาจจะใส่บริการอีก
โดยโดย
ติดแต่ห้องนอนสักก่อนเฮือกก็พัดได้ขึ้นดอก
โดยโดย
ยังค่าเดินหาอยู่
มีแต่ร้องมาเด้อเด้อจะจิงมอด
โดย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 ขอบใจหลายๆติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเออเย็นสบายจ้ะ รู้สึกว่าอยากจะนอนแล้วนะคะ แต่ว่าเฮือนบ่ได้ขึ้น หามือหาเว้นขึ้นกัน รับประกันสามปี โอ้ยมีแฮงเลยมีแอร์แบบนี้ เย็นเลยตอนแรกฮ้อนอบอ้าวนะพี่น้องเดือแต่ผัด เดือแต่ผ้าม่านแต่พอใส่ผ้าม่านนี่ก็ฮ้อนเพราะว่ามันเป็นกระจกแดดส่องยังเป็นห้องข้างนอกแล้วหัน ข้างใส่แดดช่วงเวลาที่แดดแห้งก็ฮ้อน อยู่ดีๆก็หมดตังไปค่ะหนึ่งหมื่นหกพัน หกร้อยบาทสามพันหกเป็นค่าเพิ่นใส่เคาน์เตอร์ไฟใหม่เพราะว่ามัน ป้องกัน ค่าย้ายไฟใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าสิเสียค่านี่แหละค่ะ สามพันหกร้อย บาทค่ะ เบเกอร์นี่แหละค่ะ นี่ เบเกอร์ไฟ ส่วนนั้นก็เป็นต้นไม้ที่นางเตรียมมาปลูกนะคะ ปลูกต้นมะม่วงสามฤดูไว้ให้คุณพ่อคุณพ่อ เพิ่นมักมะม่วงสามฤดูแล้วก็ เขียวเสวยอย่างละสอง ดูอย่างละสองว่าสิปลูกตามคันสะสิปลูกสลับกับต้นมะพร้าวให้มันงามเนาะ มะพร้าวเอาไปเป็นเบี้ยใหญ่มันจังสิใหญ่ไวครับว่า มันปลูกน้อยหลายก็อยากตาย ตอนนี้กะสี่โมงแล้วอากาศจะร้อนร้อนเลย ช่วงนี้ เราต้องติดผ้าม่านคันบ่ติดผ้าม่านมันสิ อันนี้ มันสิเฮ็ดให้ แดดส่องมันสิร้อนส่วนโซฟากับแมลงก็สิได้ไปเอาโซฟา อยู่ที่ปากซองเนาะ สร้างแอร์ก็ติดแอร์แล้วเรียบร้อยแป๊บเดียวก็รู้สึกดีขึ้น กระเด็นเฮือนครับ รู้สึกดีขึ้นจ้ะเพราะว่า ถึงสิแอร์ตัวเดียวก็สร้างเฮือนครับมันกระทัดรัดแต่ว่ากระทัดรัดแต่บ่มีรูที่ใส่แอร์รั่วออกก็ ก็เลยแบบนี่ค่ะ มันก็สิเย็นทะลุ โอ้ยมีแห้งเลยเย็นเลยครับ เย็นทะลุประตูออกไปข้างนอก มาฮอดห้องแต่งตัวแหละส่วนส่วนข้างนอกก็สิฮะ เอาพัดลมซอยเอาเอาพัดลมเพดานสายเอา อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ติดแอร์แล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า อาบน้ำยังก็แล้วแต่พร้อมเขาอยู่ก็นั่นแหละจ้าอุปกรณ์การใส่สำหรับครัวข้างในก็สิมี ไมโครเวฟมีเตาปิ้ง แล้วก็มีกระทะไฟฟ้าไอ้มี หม้อไฟฟ้าแม่เหล็กอย่างเวลานั่งเฮ็ดกินนั่นก็สิ แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดกินก็ไม่ได้เฮ็ดกินก็คือแล้วเราบ่อยากออกจากนอกบ้านพี่น้องป้องกันเนาะบ่อยากออกไปข้างนอก ส่วนก๊อกน้ำก็ซื้อมาแล้วนะคือใส่สร้างมาติดให้ เคาน์เตอร์ พอเพียบ ไปหอบที่ จริงๆต้นไม้กับพ่อซื้ออยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อไปต้นไม้เยอะๆก็จะน่าอยู่ร่มเย็นเป็นบ้านสวน แต่ตอนนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะทีละก้าวส่วนบ้านก็ใส่ต่อเติมกับ อาจจะเป็นต่อเติมแค่หน้าบ้านเลยเพราะกันฝนสาดประตู กะข้างบ้านก็อาจจะเป็นแค่หลังคาบ่อนนั่งเล่นละหมู่กูปหาสำนั่นแหละ พอสำนี้มันก็พออยู่แล้วต้อง เพื่อวางแต่รอดูโซฟาพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องค่ะโซฟาสะอัน แล้วเรียบร้อยผมสิมาส่งมาแรกเลยแหละ แต่ก็ขอบคุณสำหรับโซฟาก็คือไอ้กล้วยไอ้หักนั่นเองเนาะ เพิ่นได้ซื้อโซฟาให้แล้วก็ซื้อไอ้ เตียงนอนให้ เตียงนอนเป็นเตียงนอนปีที่แล้วสะอาดเก่าออกมา สิหามือขึ้นก็จะออกมาอยู่แล้วเพราะว่าเสร็จแล้ว มีแฮงเด้พี่น้องจะมีแฮง เย็นเด้ หันสักกสิฟ้าจะเก้าสับนี่แหละจะพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนเด้อครับจะติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆจ้าแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่ติดแอร์ให้คุณลูกได้อยู่แล้วก็ แม่จากแคนาดาเนาะเฮือนก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือแต่ ทาสีประตูนี่แหละเมื่ออื่นนางจักสีออกมาทาทาเองไม่สร้างทาสิทาเอง ประตูสิเป็นสีขาวแล้วก็ตกแต่งจักหน่อยเนาะแต่ไม้มันเป็นไม้ แท้ไม้ หนักแห้งพอ มันไม่ได้เป็นไม้โป่งเนาะมันเป็นไม้เลยอะหนักประตูหนักแข็งแรงดีเลย ก่อนแกนใส่ก่อนหน่อย เพราะว่าเราอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเย็นมากอยากจะได้ก็ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามพอลล่าเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วถ่ายแต่มือขึ้นอย่างเงี้ยแหละแล้วก็สิขนเตียง ออกมาส่วนมืออื่นก็เอาโซฟามาตั้ง แล้วก็โต๊ะกินข้าวก็อาจจะรอไว้ก่อนแล้วมานั่ง ชอบบ้านกระทัดรัดเล็กๆแต่ตกแต่งสวยๆข้างในสวยๆนะ อาจปีหน้าหรือว่าปีถัดไปคุณแม่อาจจะมาหา ก็ของแอร์ไว้ถ่าเพิ่น อาสักกะฝากไว้กับสวัสดีเราขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อสบายดีเด้อจ้าพี่น้องสบายดีจ้าสวัสดีจ้า